よう滑る者たるこのわらわがプレゼントをくれてやろう。ありがたく受け取るがよい。うむ、これなら完璧じゃ。
อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะก็เรียกได้ว่าต่อกันจากคลิปเมื่อกี้เลยนะอ่ะ โอเค ในคลิปนี้นะครับ อย่างที่สัญญากันเนาะเราจะมาพูดถึงระบบสงครามกันนะ อ่ะ เราไปดูประกาศของระบบสงครามกันเลยดีกว่านะว่าเขาอธิบายไว้ยังไงนะสำหรับทางเกมเนาะ อ่ะ สงครามจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภานะครับ เวลาบ่าย 3นะ จนถึงวันที่ 14 พฤษภาเนาะ อ่ะ โดยที่ สงครามเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ตีบอสนะครับ น่าจะทั้งหมด 4 ตัวนะ ไม่รวมบอสใหญ่นะครับไคเซอร์อินไซด์เนาะถ้ารวมบอสใหญ่ก็น่าจะ 5 ตัวเนาะ โอเค โดย นี่บอสแบ่งเป็น 4 ต้นนะครับ คือจะมี Servant Blade เนาะจะเป็นกายภาพนะครับมี Servant Magi จะเป็นเวทนะครับ Servant Coral นะครับ อันนี้คือจะเป็น multi-target เนาะ โคคัสโรคัสServant โรคัสแล้วก็ Servant War เนาะก็จะเป็นตัว defense นะ ก็ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับถ้าสมมุติว่าเคลียร์บอสนี้ได้นะ แบบเคลียร์แบบ ปกติเนาะก็คือตีบอสตายนะครับ รางวัลที่จะได้ก็จะมีดังนี้เนาะ ไหนว่า หาไม่เจอนี่ เมื่อตีบอสลงได้นะคือเราตีบอสหมดหลอดเนาะก็จะได้ 10 เพชรฟรีนะครับ 750,000 mana นะครับ XP Potion 5 อันนะครับคริสตัลหลอม 10 ชิ้น ตั๋วข้าม 1 ใบ แล้วก็แบบแปลนชิ้นส่วนอุปกรณ์ 3 ชิ้นเนาะ อันนี้คือในกรณีที่เราตีบอสนะครับ หมดหลอด 1 ครั้งเนาะโดยวันหนึ่งน่ะ เราจะสามารถตีบอสได้ กี่ครั้งวะไม่แน่ใจว่ากี่ครั้งแต่ว่าแบบนี้แล้วกัน เราสามารถสะสมจำนวนท้าทายบอสได้ทั้งหมด 20 ครั้งเนาะ แล้วก็จำนวนท้าทายบอสนะครับ จะได้รับ 1 ครั้งต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็แปลว่าเราจะตีได้วันละสูงสุดคือน่าจะ 24 ครั้งป่ะ เพราะว่าวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่าเราตี 20 ครั้งใช่ไหมเราได้ 15 ล้าน mana แล้วเนาะ คุ้มไหมโคตรคุ้มนะ ก็ 20 ล้านแต่ว่าถ้าสมมติตี 20 ครั้งทุกวันนะ ก็จะได้ 200 เพชรฟรีนะครับ15 ล้าน mana นะอันนี้สองอันนี้สำคัญเนาะ potion อีก100ชิ้นนะ ใช่ป่ะ potion 100ชิ้น แล้วก็คริสตัลหลอมนะ200ตั๋วข้าม20ใบแล้วก็แบบแปลนอุปกรณ์นะแบบสุ่ม อีก60ชิ้นใช่ป่ะ ก็อันนี้คือรายละเอียดของรางวัลนะครับสำหรับการตี20รอบนะครับ ก็สำหรับใครตีน้อยกว่านั้นเยอะกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับของรางวัลก็ประมาณนี้นะสำหรับการเคลียร์บอส1ครั้งของเราคนเดียวนะ แล้วก็จะมีรูปแบบการเคลียร์บอสแบบเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะคือบอส1ตัวเนี่ยบอสมันจะมีเลือดเยอะมากๆนะครับแต่ว่า เวลาเราตีเนี่ยเราอาจจะโดนแบ่งเลือดมาอาจจะหลอดละ2ล้านหลอดละ2ล้าน3ล้านอะไรก็ว่ากันไปเนาะ คราวนี้พอเราตีบอสตัวนั้นเลือดลดไปเท่าไหร่นะครับจำนวน damage ที่เราทำได้จะไปหักกับเลือดบอสที่เป็นบอสตัวใหญ่ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจัดการบอสตัวใหญ่ได้เนี่ยบอสตัวใหญ่ไม่แน่ใจว่ามีเลือดเท่าไหร่นะแต่มันน่าจะเยอะมากๆนะเพราะเราต้องร่วมใจกันตีทั้งเซิร์ฟเวอร์เนาะ ถ้าสมมติว่าจัดการบอสตัวใหญ่ได้สำเร็จเนี่ยเราจะได้ 1,500 เพชรฟรี2,500,000 mana นะครับ high potion 25 ชิ้นแล้วก็ตั๋วข้าม 20 ใบนะอันนี้คือต่อ1ตัวนะครับบอสมี4ตัวก็เราจะได้ 6,000 เพชรฟรีเลยนะ6,000 เพชรฟรีนะสำหรับการพิชิตบอสเนาะโดยจะได้ทุกถ้าสมมติว่าพิชิตบอสได้นะครับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้เท่ากันหมดนะก็คือ 6,000 เพชรฟรีนะครับ แล้วก็ mana นี่ก็ น่าจะ100 ล้านป่ะเอ้ยไม่ใช่10 ล้านดิ mana 10 ล้านนะครับ ก็ตามนี้นะคูณกันเอาเองเนาะโอเค สำหรับเงื่อนไขการเข้าร่วมนะต้องดูรับชมนะเนื้อเรื่องหลักบทที่15ตอนที่6เนาะ โดยจะเนื้อเรื่องจะมีถึงตอนที่5นะครับวันนี้นะจะมีถึงแค่ตอนที่5แล้วก็ตอนที่6จะอัปเดตมาพรุ่งนี้เนาะ สำหรับบอสนะครับถ้าสมมุติว่าเราตีบอสครบ4ตัวนะ Kaiser Insight จะปรากฏออกมาเนาะ โดยการพิชิต Kaiser Insight ก็น่าจะได้ของรางวัลไม่ต่างจากการพิชิตบอสก็คือเนี่ย 1,500 เพชรฟรีเนาะประมาณนี้เนาะ โดยทีมอันนี้ผมแนะนำให้ไปศึกษาเอาเองแล้วจัดทีมตามตัวละครที่ตัวเองมีนะครับ กิจกรรมนี้นะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วของเต็มมาก end game ตัวละคร full ทุกอย่างหรือจะเป็นผู้เล่นที่เพิ่งเล่นใหม่วันนี้ ก็สามารถเล่นได้นะกิจกรรมเนี้ย คือเอาตรงๆผมแนะนำว่าต่อให้คุณ damage น้อยแค่ไหนก็เข้าไปสกิดบอสเถอะนะครับ มีผลนะคุณได้เพชรถ้าสมมติว่าเซิร์ฟเวอร์เคลียร์บอสได้คุณได้เพชรด้วยนะครับ เยอะนะ 6,000 7,000 เพชรเนี่ยเยอะนะ คือคุณไม่ต้องจำเป็นต้องพิชิตบอสก็ได้คุณแค่แบบไปตีบอสก็พอนะผมขอแค่นั้นแหละจริงๆนะ คือเซิร์ฟอื่นเขาฆ่าบอสตัวนี้กันได้อะแล้วถ้าสมมติเซิร์ฟเราฆ่าบอสตัวนี้เป็นไม่ได้นี่แบบมันแปลกมากนะจริงๆ โคตรแย่อ่ะ สำหรับสงครามนะครับ ผมก็ แนะนำนะให้ผู้เล่นทุกคนเข้านะ สำหรับใครที่ ไม่คิดจะดอง roll นะครับ ก็เข้าเถอะนะได้เพชรเยอะมากนะจากสงคราม แล้วก็สำหรับใครที่คิดจะดอง roll แคลปีใหม่ผมก็ ลองคิดใหม่อีกทีนะเพราะว่าสงครามมันได้เพชรเยอะ เกือบจะพอๆกับ การดอง roll เลยนะเผลอๆเยอะกว่าด้วยนะถ้าสมมุติว่าผมมองว่าถ้าสมมติว่าคุณมีสัก15,000 เพชร 20,000 เพชรเนี่ยคุณเข้าสงครามอ่ะผมว่าค่อนข้างการันตีแคลปีใหม่เลยนะ แล้วก็ อย่างที่หลายคนพูดในกลุ่มนะแคลปีใหม่เป็นตัวที่เก่งแต่ไม่ได้เก่งโดยธรรมชาตินะ ก็คือแคลปีใหม่มันจะต้องมีทีมเฉพาะของมันนะครับ มี loop skill การกดเฉพาะซึ่งมันใช้ยากนะ สำหรับสาย auto คือ คุณจะใช้แคลปีใหม่ไม่ได้เลยนะ ผมมองว่า ถ้าสมมติว่าคุณมีทีมไม่ครบเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะกดตอนนี้นะเอาตรงๆ เพราะงั้นผมว่าคุณมารับเพชรจากสงครามเถอะถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมกับแคลปีใหม่จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณพร้อมมากทีมคุณพร้อมมากสำหรับแคลปีใหม่แค่ว่าคุณ ไม่มีเพชรพอที่จะแบบเปิดการันตีแคลเนี่ย แล้วคุณจะดองเนี่ยผมว่าก็แล้วแต่นะแต่ว่า ถ้าสมมติว่าคุณดองไปแล้วแล้วคุณเปิด10 โลได้แคลปีใหม่เนี่ยมันก็น่าเศร้าใจนะที่คุณพลาดสงครามนะครับ โอเคดวงใครดวงมันนะการตัดสินใจของใครก็ของมันนะครับ ผมก็แนะนำได้เท่านี้นะแต่ผมสำหรับผมนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่แนะนำให้เข้าสงครามนะ ไม่แนะนำให้ดองโรเพราะงั้น จะเชื่อใครนะครับ จะไปดูรีวิวของใครก็ พิจารณาด้วยตัวเองนะว่าใครที่คิดว่า เขาพูดแล้วคุณทำให้คุณรู้สึกเชื่อได้มากกว่าเนาะอะไรประมาณนี้อ่ะก็คิดกันเอาเองนะครับสำหรับการดองโลแคลปีใหม่เนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมว่า ผมค่อนข้างจะชักจูงคนมาเข้ามาตีสงครามได้เยอะเนาะ แล้วก็จริงๆการตีสงครามในรอบนี้คุณได้สิทธิประโยชน์อย่างกิจกรรมเนี่ยตัว กิจกรรมนี่สนับสนุนผู้เล่นใหม่ด้วยนะก็ แค่แอดเพื่อนอ่ะคุณก็ได้แล้วอ่ะมี6ภารกิจใช่ไหม เฮ้ย5ภารกิจใช่ไหม ภารกิจละ600ก็ 3,000 ครับคุณได้เพิ่มอีก 3,000 เพชรอ่ะแค่แอดผู้เล่นใหม่อ่ะ ก็นะ ผม จริงๆผมแนะนำให้เข้าสงครามมาละ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย